สองตัว อืมแค่ตัวโอ้โห หนึ่งแต้ม ตัว บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เดินลงมาครับผม มีปลากระโดดอยู่ในรอบครับ ได้ยินเสียงปรวจั่วอยู่ นั่นนะ จริงด้วยครับผม ดันรอบไปนู่นนะพี่น้อง รอบเป๋ไปเลยนะครับ มาแล้วแต้มแรกของเราเฮ้ย นั่นหน้านั่นหน้า กระโดดแบบนี้กี่ตัว กี่ตัวกันแน่ ใส่ไว้หลายวันแล้วครับเมื่อเขา ว่าสีง่ายแล้วล่ะ อืม เห็นบ่ ว่าสีง่ายมันสีง่ายมันคือเข่าเถอะเด้ สักแนวใด กี่ตัวกัน หนึ่งครับอือหือ สวยๆอุ้ยไม่ใช่สอง สองพี่น้อง ผมก็นึกว่าตัวเดียว อื้อหือ หลุดถุงมือเลย อือโอ้โหเบลเลอร์สองตัว อืม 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 หลอดห่างๆผ้าหมานอีกแล้ว อืม โอ้ ฮะ สองตัวพี่น้อง ใหญ่มากครับ โอ้ เฮ้ย เอา เกินคุ้มอีกแล้ว เมื่อเช้าเราก็ได้ไอ้เมื่อวานยามแลง มาเลาะเบิงรอบถึงยกก็ได้ไปตัวหนึ่ง เสาร์นี้ได้มาอีกสองตัวครับผม ใหญ่ๆเลย หูตัวเท่ากันเปี้ยเลย ไซโลอีกแล้วครับ งามๆเลยพี่น้อง โอเคครับ มาพี่น้อง สองแต้มครับผม หลังเดียว งามๆไอเราก็นึกว่าแต้มเดียว โอ้เพิ่งเข้านะนี่ใส่เป็น จักมือเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งพอดีครับ จังเข้า เพราะว่า ผมขยับลงไหม อ่า แต้มแรก หนึ่งแต้ม ออกยากน้อยหนึ่งโดด รอบห่างๆพี่น้อง อู้ หักเบ่เลยเด้นี่ รอบนี่ สอง งามงาม คุ้ม <laughs> หลังแรกมาคุ้มแล้วพี่น้อง เอา เกินคุ้มอีกแล้ว มาพี่น้องมาเบื้องหลังนี่ครับผม ผมว่าปลาเข่าเด้นี่หลังนี่ งานปลาเข่าละ หลอมเปียกๆไหม มาเห็นหัวป่าอยู่เงาเงาอยู่ มาเห็นหัวป่าอยู่พี่น้อง ปลาเข่าแล้วครับแม่นี่เลย เปียกดันรอบออกไปนะครับผม รอบมาใส่ไหมแม่นบ่ นั่นแม่นแล้วตัวหนึ่ง อู้บักใหญ่วะ จักตัว จะห่างแป๊บนึงพี่น้อง อือบักใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ของไม่ จะโตโอ้โห หนึ่งแต้มโคตรใหญ่อะพี่น้อง โคตรใหญ่ครับผม รอบบ้าเบียก็มีแต่รอบห่างๆละ ผมมีรอบงามเขาดอก โอ้ ของ ลวด ปลาหุบ อู้ มาพี่น้อง ฮือ แต้มสามครับผม ค่ะคือแน่แท้ จังอีกแล้ว อู้ มันมีเข้าแต้มหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปเอาปลาออกกันครับผมพี่น้อง มาพี่น้อง แต้มสามครับผมหลังนี้เข้าตัวหนึ่ง ไล่ๆกันเลยครับ รอบเขาเลี้ยงกันเลย แล้วตัวนี้ตัวใหญ่ เนี่ย เอา โอ้ หมารอบแตกแล้วพี่น้อง อ๋อ ต้องค่อยๆจับขจับแห้งเขาสิโดดครับผมมีเทคนิคอยู่ด้วยการจับปลานี่พี่น้อง โอเคครับผม โอ้เข่าคักอีกแล้วหมู่บ้านก็เข่าคัก มื้อนี้ก็เข่าคักพี่น้อง หมู่บ้าน หมู่บ้านก็เข่ามื้อนี้ก็เข่าฝนสิตกบ่เหรอ อ่าพี่น้องเบื้องหลังนี่ต่อ คือจังมันดันดันรอบออกไปเถอะวะ หรือว่าแม่น จัง คือจังทรงคือปลาเข่าแท้สันเด หลังนี้ก็ได้ เงี้ยบ่ดอก คือคล้ายครับคล้ายครับคลายอยู่เด้ล่ะมันดันรอบออกไปไหมอู้ว่าแล้ว ว่าตัว โอ้เข่าดีอยู่ตัวละเอื้อนะ อืม เขาคักเขาแน่แท้พี่น้อง เมื่อผมก็วายกดรอบ มันเคลื่อนไปนะ ผมก็วานปลาเขาอีหลีเลยจากตัว อุ้ย สองหนึ่ง โอ้โหใหญ่ใหญ่กับพี่น้อง โอ้ พี่น้อง คือคักขึ้นเนี่ยแท้ แต้มสี่แล้วครับ หลังแรกสอง หลังสามหนึ่ง หลังนี้อีกหนึ่ง อุ้ย หมารอบแตก สุดๆอะ สุดอีกแล้ว สุดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง อุ้ย คักคักคัก อื้อ หมานหมานพี่น้อง หมู่บ้านกับเขามื้อนี้กับเขา แต้มซี่เลยไหม โอ้ยเข่าแต่หลังแรก เป็นหลังนี่เหรอเข่าสู้หลังเลยเนี่ยเลี้ยงหลังมาเลย จะบอกใหญ่ๆทำมาเนี่ย ป่า ช่วงวางหนึ่งมันกับว่าเข่าดิ หัวกับว่าเข่านี่ละป่า ยามแรงก็ต้องมาไล่เบิ่งครับผม บ่มาไล่บ่ได้ เพราะว่าถือลักยกเบิดเลย อ่ะพี่น้อง แต้มซี่ครับผม ใหญ่ๆ ท้ายซี่ล่ะผม คุ้มแต่หลังแรกแล้วล่ะ โอ้พี่น้อง เออเรื่อยๆครับผม เบิ่งสิได้ตื้มกันอีกบ่ ครับผมพี่น้องเช้านี้เขาก็ได้มาสี่โตนี่แหละอ่ากับหมู่บ้านตัวหนึ่งยามแลงครับผมเนาะ เพราะว่ารอบนั้นซุปนั่นกับว่าเขาครับผมกับมันมันคือเก่าแล้วครับผมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักปลากันครับผมปลาเช้านี้สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่รุ่นซ้ำกันเปี้ยเลย ลื่นกันน้อยๆครับผมแต่ว่าตัวใหญ่นี่เขายามแรง ขณะนี้ผมบ่ไปเอานะครับผมผมก็ว่ามันค้นยกทีแรกเห็นดามตรงๆเห็นเลยสิขึ้นลงไปขยับเอ้าปลาเขาตัวนี้ มาสันมีคู่เขานะครับผมยามเช้า อ่ะเดี๋ยวมาสั่งกันตัวแรก ตัวหมู่บ้านสิหนักจักกิโล ท่านได้สั่งครับผมแต่ว่าตัวใหญ่แห้งตัวนี้ ตัวนี้อุ้ย โลสี่กับโลห้าครับผม ใหญ่อีหลี คุณนะ เอามา หนึ่ง สองเสานี้ เช้านี้ โลสองครับผม โลสองขีด แล้วก็ตัวนี้ อึ๊บ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ เข้าคู่ว่าว่าเออบ่แม่นเข้าตัวเดียวละ อุ้ย โลสี่ครับผมตัวนี้ เปียะเลย โลสี่ ครับ มา ตัวนี้ โล เกือบโลสองอ่ะ ตีซะโลสองพี่น้องเนาะ โอ้ มันมันครับผมพี่น้อง จากโลแล้วก็ลืมนับซอยบาเบลเด้อผมพี่น้องเนาะ ตัวละโลอะตีไปเลยล่ะ ตัวนี้ก็โลแท้ สุดท้าย มันอ้วน ปลาอ้วนแฮง โอ้ ตัวนี้โลขีดครับผม โอ้ย ปลาหาตัว หาโลหกโลพุ่นละพี่น้อง เจ็ดโลพุ่นละวะ หาโลกว่า เกือบหกโลพุ่นละ คือหกโลวะนี่ จะเศษตีรวมๆกันไปครับผม หกโลได้ครับผม ตีเลขกลมๆเลยหกโลครับ อืม เช้านี้พี่น้อง มันๆคือเก่าครับผม